ความสุขอ่ะ <laughs> จะบอกว่า
ค่ะ
คิดจะเอารวยไหมพวกนี้มันไม่รวยแล้วมันจะหมุนเวียน
ค่ะ
หมุนเวียนไปเรื่อย ผมนายสมคิดสวนสุวรรณชื่อเล่นติ๊ก บ้านจริงอยู่หนองเส้งนู่นแต่ย้ายมาทำกิจการอยู่หมู่7หนองไผ่
ค่ะ
แล้วก็มาเลี้ยงหนูเนี่ย
อันนี้อยู่ตำบลอำเภออะไรคะพ่อ
ตำบลหนองปืออำเภอพนัสจังหวัดชลบุรี
อ๋อค่ะ
มันมีถ้าจะเบอร์โทรศัพท์ก็ 089 747 5832 ผู้ใหญ่ติ๊กแค่นั้นรู้จักหมดแล้ว
ค่ะ
ความ หนูจะหางข้าวจะมีหนูเหลืองๆใหญ่ตัว
อ๋อมีป้ายอยู่หน้าปากทางเลยใช่ไหมคะ
มีป้าย ใช่ฮะ
ค่ะ
มาเยอะหลายที่นะเลี้ยงทั้ง โบกปูนพื้นไม่ได้โบกอ่ะมันขุดหนีหมด
ค่ะ
ก็ทดลองเลี้ยงขอบ เทปูนการเจริญเติบโตช้า เนี่ยก็ลองใหม่อีก ลองมาปล่อยทำเกาะเฉยๆไม่ปักล้อมแบบนี้นะ
อ๋อค่ะ
ไม่ล้อมแบบนี้เอามาขุดมุดน้ำหนีอีก เลยต้องมาริอ่านทำแบบนี้แล้วก็เกาะนี่ไม่ใช่ว่าเอาดินมาถมไว้เฉยๆนะเพราะเราต้องไปหาต้นมะพร้าว
ค่ะ
ที่ไหนเขามะพร้าวตายอ่ะ
อ๋อ
เราก็ไปโซลากมาไว้รวมไว้เฉพาะตรงนี้ก็ประมาณ 40-50 ต้นอ่ะ
อ๋อ
มะพร้าวอ่ะ
เอามะพร้าวเป็นฐานก่อนเหรอคะ
ไว้ เป็นฐานใต้ล่างให้เป็นโพรงแล้วหนูมันจะเข้าไปอยู่ได้
อ๋อคือมะพร้าวนี่เพื่อให้เป็นพง
ไม่ นะ เป็นโพรงอ่ะนี่หนูมันจะไปเอาลูกออกได้
อ๋อค่ะ อืม
มันได้อย่างเงี้ย แล้วลูกมันเนี่ยจะออกเนี่ย พ่อแม่มันเนี่ยจะดูมันกันเองเราไม่ต้องไปยุ่งมันอย่างอาหารเนี่ยเราก็มีมาโยนให้กินบ้างอะไรมั่งไม่เหมือนกับอย่างงูต้องเลี้ยงกันทุกวัน
ค่ะแล้วอาหารพ่อเอาอาหารอะไรคะ
เนี่ย อาหารนี่บางทีก็พวกอาหารไก่มั่ง แต่เราจะไม่เน้นพวกอาหารที่เศษอาหารแบบ โต๊ะจีนโต๊ะอะไรเขามาทำเนี้ยเราไม่เอา
อ๋อค่ะ
เพราะกลัวมันจะหนูไม่สมบูรณ์ ก็พวกข้าวโพด มะพร้าวมาผ่าให้มันกินมะพร้าวลูกเนี่ยมะพร้าวเนี่ย
มะพร้าว ลูกสดๆเนี่ยนะอ๋อค่ะ
สด สดสดมั่งแห้งๆมั่งมาผ่า แต่ได้ผลเอามะพร้าวมาผ่าน่ะหนูกินแล้วขนเป็นมันเลยดำขนดำเลยอ่ะ
อืม ค่ะ แล้วดูอย่างเงี้ยมันน่าจะสะอาดมากเลยเนาะพ่อเนาะ
ใช่ใช่มัน
น่ากินใช่ไหมคะ
พาไปดูตรงที่เลี้ยงบ่อน่ะมันจะมีกลิ่นเหม็นกลิ่นอะไรเงี้ย
อืมค่ะ
เนี่ย
กลิ่นมันจะสาบต่างกันเนาะ
สาบนะ
แต่อย่างเงี้ยเขาได้อาบน้ำ
แต่อาบน้ำได้อยู่กับรู ที่หินฟางอ่ะ
ค่ะ
อันนั้นมันคล้ายๆขี้เหี่ยวอยู่ในเฉพาะในหลุมอย่างเดียวอ่ะ
ค่ะอย่างนี้เขาก็จะ
นี่ ขุด
ขุดรูอยู่
นะขุดอยู่
อยู่ บนโคกตรงเนี้ย
ในโคกในเนี้ยเนี่ยรูแบบเนี้ย
อืมค่ะ
เนี่ย
ทั้งหมดนี่มีประมาณกี่ตัวคะพ่อ
ตอนนี้มันจะเป็นร้อยอ่ะในเนี้ยเพราะว่า เราเช็คมันไม่รู้หรอกเพราะว่ามันอยู่ในเนี้ย แต่เราจะ เขามาสั่งจะมาเอาทิ้งแล้วเอากรงมาดักเอา
อืมค่ะ
ดักก็เราก็คัดเอาตัวไหนมีนม ลูกกินน่ะเราก็ต้องปล่อย
อ๋อแสดงว่าเขามีลูกใช่ไหมคะอ่าค่ะ
มีลูกนะ ถ้าตัวผู้นี่ไม่ต้องคัดตัวผู้ได้เลย
แล้วตอนเริ่มแรกเนี่ย พ่อนึกยังไงถึงมาเลี้ยงหนู
เมื่อก่อนเลยนะตั้งมันเป็น10 ปีไปแล้วนะที่เลี้ยงเนี่ย
ค่ะ
ก็ ไปบางน้ำเปรี้ยวอ่ะหนูนี่มีหนูบางน้ำเปรี้ยวนี่ใหญ่ที่สุดนะ
อืมค่ะ
เขาเรียกหนูเหมือนหนูแผงเลยขนยาว ตัวใหญ่เป็นโลกว่าโลครึ่ง2 โลอ่ะ
ค่ะ
เนี่ยแล้วก็ เอามาผสมกับหนูบ้านเราเนี่ย ให้มันไม่ค่อยดุอ่ะงั้นหนูนุ่มดุนะแมวยังกลัว
ค่ะ อ๋อ
นี่พอเลี้ยงมาบ่อยๆนานๆเข้ามันก็ได้เยอะเยอะรวมๆแล้ว เพราะที่นี่หนู ที่ขายไปเนี่ยตัวมีแตโลกว่านั่นแหละ
โลเท่าไหร่คะพ่อขาย
โล150 บาท120 บาทแล้วแต่พวกอะไรเงี้ย
อืมค่ะ แล้วเนื้อนี่เป็นยังไงคะ
เนื้อหนูน่ะมันไม่มันนะหนูเนี่ยเลี้ยงอย่างนี้ไม่มันถ้าเลี้ยงหัวอาหารน่ะมัน
มันไหม ไม่มัน อ๋อค่ะ ค่ะ
มีเปลวมีอะไรทางแถวโคราชมั่งสุพรรณมั่งเขามาเอาอ่ะปู1,000 กว่าบาทเพราะเขาเราต้องคัดให้เขาไว้เลยว่าอีก3 เดือนหรือ2 เดือนเนี่ย
ค่ะ
จะมีลูกแล้วทับ
อืม
คัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้
ค่ะ
มีแตโลกว่าไปอ่ะตัวเมียก็อย่างน้อยก็โล 1โล 2แล้วตัวผู้ก็โล 4โล 3
แล้วอย่างเวลาพ่อให้อาหารเนี่ยพ่อให้เวลาไหนมั่งคะ
ให้อาหารเนี่ยมัน ก็ให้ช่วงเย็นๆน่ะ ทำไมไม่เย็นแล้วเดี๋ยวพวกไก่ต๊อกมันเห็นเมื่อวานอาหารเดี๋ยวมันจะมากิน
อ๋อค่ะ
<laughs> แล้วก็ปั่นปั่นปั่นแล้วก็โยนโยนมาเราไม่ต้องลงมาเลี้ยงเยอะ
ก็คือโยนลงน้ำเหรอคะหรือว่าเอาไว้บน
ไม่ โยนไว้บนบกเนี่ยเพราะพวกนี้ขึ้นมากินบนบก
อ๋อบนบก
มันไม่กินในน้ำหรอก
อืม ค่ะ แล้วกลางคืนเนี่ยคือเขาก็จะเข้ารูใช่ไหมคะ
ไม่กลางคืนเนี่ยจะออกมาหาเดินเล่นหากินกันพวกนี้หากินคืน
อ๋อมาหากินมาหากิน อ๋อเหรอคะอ๋อ
กลางวันนี่จะอยู่ในรูหมดไม่ออกอ่ะ
ไม่ออก
นอกจากเรา กระทืบกระทืบมาเรื่อยๆจริงกระทืบให้มันออกเงี้ย
ไปกระทืบรูนะ
ออกมา อะไรเงี้ย
<laughs> อืม
ออกมาเล่นน้ำเล่นอะไรเงี้ยออก
ค่ะ แต่กลางวันก็มีออกมาบ้างอยู่ใช่ไหมคะ
มีออกเหมือนกันเนี่ยเรา ตบมาอะไรมาเงี้ยมันก็ตกใจอ่ะ <laughs> แต่กลางคืน
แล้วอย่างกลางคืนนี่เขาออกมาเล่นน้ำไหม
เล่นนะเพราะว่ามันจะต้อง ก็ไม่รู้ว่าเชิงมันเล่นน้ำหรือมันจะออกก็ไม่รู้ <laughs> เยอะเยอะ
<laughs> แต่เยอะเลยใช่ไหมคะ อืมอย่างนี้ต้องมาดูกลางคืนเนาะน่าจะสวย
เพราะว่า กลางคืนเนี่ยจะออกมาแล้วก็ไล่กัดกันตกน้ำไปแล้วก็หนีกันอะไรไปเงี้ย
พ่อใช้กระเบื้อง สูงเท่าไหร่คะ
เบื้อง150 เซนนะความสูงเนี่ย
ค่ะ
อันนี้120ต้องสูงอันนี้ ใช้ 150ปักลงไปสัก30
อืม
เซน
ค่ะ
แล้วก็หนูเนี่ยมุดไปขุดไม่ได้เพราะพวกนี้มันมุดใต้น้ำขุดไม่ได้หรอก ถ้าเป็นบนดอนเนี่ยโอ้ยเป็นเส้นๆมันก็ขุด เจาะไม่ได้ แถวในน้ำนี่
อ่ะแล้วพ่อเอาไอเดียมาจากไหนคะที่มาทำแบบเนี้ย
ก็ออกหัวเองหมดนะไม่เคย
คิดเอง คิดเอง อ๋อค่ะ
<laughs> ของทุกอย่างเนี่ยลองมาหมดเลยอ่ะ
เวลาที่เขาว่ายน้ำไปเนี่ยไปเจอกระเบื้องปีนออกได้ไหมพ่อ
ไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่า
มันเป็นยังไงมันลื่นเหรอ
เรามันลื่นเราเอากระเบื้องมันเนี่ยเราต้องให้อยู่น้ำระดับเนี้ย ประมาณ30 เซนตัวมันยื้อขึ้นไม่ได้
อืมค่ะ
นะ ถ้ามันคือไรเลี่ยแล้วเดี๋ยวมันโดดเกาะได้
10 เซนเนาะข้างล่าง 30 ข้างบน30
เนี่ยประมาณ30 เซน เนี่ย ประมาณ 30 แล้วก็กันน้ำไว้
อืม แล้ว น้ำนี่ประมาณลึกกี่เมตรเมตรหนึ่งอ๋อค่ะอย่างเงี้ยถ้าคุณผู้ชมอยากไปทำพื้นที่กับปรับปรุงขุดของตัวเองได้เลยเนาะพ่อเนาะ
ประเม็ดหนึ่งเนี่ย ได้ถ้าใครจะทำเนี่ยมาไปซื้อกระเบื้องมาเลยไม่ได้หวงวิชามันทำเป็นเกาะขึ้นแล้วแต่ต้องไปหาพวก ไม้ผุๆหรืออะไรที่มันผุได้อะ
อ๋อค่ะ
อย่างมะพร้าวต้นตาลอะไรเงี้ยที่มันเป็นโพรงได้เป็นยุบได้อะ
อ่ะแล้วอย่างสะพานนี่คือเราต้องยกออกตลอดใช่ไหมพ่อ
ยกออกฮะยกออกถ้าไม่ยกออกมันเดินตายออกหมด
อ๋อ มันก็จะปีนขึ้นใช่ไหม <laughs> เออโอเค
สะพานยกออก
โอ้แล้วก็เป็นไอเดียดีเนาะพ่อก็ปลูกไอ้ดอกบัวไว้ข้างนอกด้วยเนาะ
นะ นะแต่ปลาในเนี้ยเยอะนี่ปลา
ต้น
แรดปลาอะไรเนี่ยปลาดุกเนี้ยเลี้ยงไว้ตัวโตนั่นอะไรเนี้ย
อ๋อค่ะก็ได้จับปลาขายด้วย
นะจะปลาขายด้วย
ดอกบัวก็ได้ขายด้วย
ได้ขายด้วย
ดอกบัวนี่ขายยังไงคะพ่อ
ดอกบัวนี่ตอนนี้ก็ขายกำ50 บาทนะ10 ดอกอ่ะ
อ๋อ10 ดอก50
10 ดอก50เมื่อเช้าที่เขามาซื้อนะเหมือนกันเนี่ยอย่างนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ก็เป็น
เพราะดอกบัวนี่มันบางคนก็บอกบัวนี่ปลูกง่าย
ค่ะ
มันง่ายเฉพาะปีแรกๆนะเนี่ยทำมานานหลายหลายปีแล้วด้วยเป็นสิบสิบปีเหมือนกันตั้งไม่รู้กี่บ่อแล้วน่ะ หนอนมันจะกินราก
ค่ะ
กินอยู่โคนเง่าอ่ะ แล้วไม่มีการตายนะปลาก็ไม่กินหนอนนะ พอกินเสร็จมันก็จะขึ้นมาใบแล้วทีนี้กินใบเหี้ยนเลยทีนี้
อืม
เนี่ยแล้วก็กินดอกแล้วทีนี้
แล้วพ่อใช้วิธีแก้ยังไงคะ
ก็ คือว่าก็ต้องโละทิ้งไปเลยไม่เอาแล้วต้องไปคัดเอามาปลูกใหม่อีก
อืมค่ะ
ล้างทิ้งไปเลย
ตรงนี้เป็นบัวหลวงใช่ไหมคะพ่อ
นะบัวหลวงอะบัวที่เขาไปบูชาพระกันเนี่ย
อ๋อค่ะอย่างนี้เวลาชาวบ้านเขามีงานเขาก็จะมาเอาที่นี่ใช่ไหมคะ
มีงานอะ ไม่อย่าง เขาจะบวชนาคหรือทำอะไรเนี่ยเขามา โกนผมโกนอะไรเขามาเอานี่แล้วก็เราก็ให้เขาไปใส่แจกันอะไรด้วยเราไม่คิดตังค์เขานะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
พวกเนี้ยเขาทำบุญทำอะไรไม่คิดตังค์เรื่องดอกบัวนี่
ค่ะ
ไม่ว่างานอะไรจะเป็น100 200 ดอกมาเอาได้เลยนะ เนี่ยหามาเก็บเอาเลย เราไม่หวง
อืมค่ะ ก็ถือเป็นไอเดียดีมากเลยนะพ่อเนาะมันได้หลายต่อหลายเด้งเลยเนาะถ้าเราเลี้ยงหนูเราก็สามารถ
<laughs> ใช่ นะ นะ
มีดอกบัวขายแล้วก็เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรได้ด้วยใช่ไหมคะ
นะ ใช่ นะ
อืม
เนี่ยปลาที่ว่าแหมาทอดไป ย่างทำไปย่าง
เข้าร้านอาหาร
<laughs>
แล้วพื้นที่ทั้งหมดตรงเนี้ยพ่อทำมากี่ปีแล้วคะ
พื้นที่ตรงนี้ทำมา20 กว่าปีแล้วนะเกือบ30 ปีแล้วทำมาตั้งแต่เริ่ม
อ๋อ
ปรับปรุงขุดทรายมั่งทำเป็นเกาะเกาะอะไรเงี้ยเนี่ยทำเป็นเกาะเกาะหมดเลยนะเนี่ย
ค่ะ
ชอบทำเป็น <laughs> อะไรแบบเกาะอะไรแบบเนี้ยเนี่ย
อืม
ถ้าปลูกบ้านน้ำก็ล้อมรอบเลยอย่างเงี้ยออกได้ช่องเดียวอะไรเงี้ยใครไม่อยู่เลย
ค่ะ แต่ก็วิวสวยนะ <laughs> ทำเลดี
<laughs> เนี่ยตั้งแต่ปากทางมาเนี่ยใช่หมดอ่ะ
ค่ะ
เข้าไปสุดนู่นเลย
พื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่พ่อทั้งหมดเนี่ย
78 ไร่ฮะทั้งหมดนะ
78 ไร่ แล้วมีทำอะไรบ้างคะ
ก็ทำอะไรก็ปลูกมะพร้าวมาอะไรไปอย่างเงี้ย
เป็นเกษตรผสมผสานใช่ไหมคะ
ชอบเลี้ยง นะชอบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรผสมกันไปอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
เพราะว่า มันยังไงล่ะแบบเราไม่ได้คิดอะไรแล้วคิดว่าทำมีความสุขแล้วอ่ะ พออยู่ได้ก็ไม่ต้องไป
แล้วรายได้ขอโทษค่ะเป็นยังไงคะทุกวันเนี่ย
รายได้ทุกวันเนี้ยมันก็ได้ทุกวันนะมากน้อยเนี่ย
ค่ะเฉลี่ยเยอะไหมคะ
เอาอย่างที่เขาขายก๋วยเตี๋ยวเขาก็ขายไป ทางนี้ก็ไม่อย่างเมื่อเช้าเนี่ยยังไงก็ได้150 บาทได้เมื่อเช้าเนี่ยเขาดอกบัว100แล้วก็เขามาซื้อมะพร้าวไว้5
ค่ะ
ลูกก็50แล้ว
อ่า
ได้อยู่แล้ว150 เนี่ย
นะก็มี
<laughs> มีรายได้แต่เช้า
เงินวิ่งเข้ามาหาเนาะ
มาหาเอง
ค่ะ
อย่างเงี้ย บางทีเขาก็ ถ้าวันพระเนี่ยเขาจะเอามะพร้าวเนี่ยไปขึ้นหิ้งขึ้นอะไรเนี่ยจะได้ทุกวันเลยอ่ะ
อ๋อค่ะ โอ้เป็นไอเดียดีเนาะ
มัน ทีนี้คล้ายๆว่าเราพูดกันโกงๆอ่ะเราไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินใครยังมาทำได้หมดทีละนิดทีละหน่อยเราไม่ต้องไปคิดว่า
ค่ะ
ถ้าเราจนแล้วเราจะต้องทำให้ได้เยอะไปเจ้าหนี้เขาทีนี้เราอยู่อย่างสบายๆแล้วเราไม่ต้องไปนั่นมันแล้ว
ค่ะ
เนี่ย แล้วก็เอาแค่พออยู่พอกินพึ่งพาอาศัยกันใครเข้าไปเข้ามาก็อะไรขาเหลือก็เอามันอย่างอ่ะ
ค่ะ
เอามาเอาต้นไม้ที่ไปเอามาปลูกก็เรียกชื่อไปทุกต้นใครมาขอเอาไปเนี่ย <laughs> ชอบแบบนั้น
แล้วตั้งแต่ทำมานี่เป็นยังไงพอมีความรู้สึกยังไงบ้างคะตั้งแต่ทำพวกเกษตรผสมผสานอย่างเงี้ย
มัน จะว่าไงมันมีความสุขอ่ะ <laughs> จะบอกว่า
ค่ะ
คิดจะเอารวยไหมพวกนี้มันไม่รวยแล้วมันจะหมุนเวียน
ค่ะ
หมุนเวียนไปเรื่อย ก็แค่พออยู่พอกินไปอะไรไปอ่ะใครอยากทำเกษตรอยากมาดู อะไรเนี่ยตอนเนี้ยมะพร้าวใหญ่เลยนะมะพร้าวที่เอา เขาเคยออกไอ้วิวไปแล้วที่คั้นกะทิขายอยู่เนี่ย
อืมค่ะ
มะพร้าวใหญ่เนี่ย ตอนเนี้ยเพาะงอกเอาได้แล้วต้นหนึ่งประมาณ50-60 บาทนั่นเองเอาไปปลูกได้เลยอ่ะ
อืม พอมีพันธุ์ขายด้วยใช่ไหมคะ
ว่า มีพันธุ์ขายให้เลย
อ๋อ
เนี่ยแล้ว
ค่ะ
มันเป็นกะทิดีมันกล้ามมันหนาน่ะ
ค่ะ
เนี่ยแล้วก็มีมะพร้าวเล็กมะพร้าวเตี้ยที่ขายเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
มะพร้าวลูกที่แบบกองกระดินเลยอ่ะ
อืมมะพร้าวน้ำหอมใช่ไหมคะ
นะ แต่น้ำหอมบ้านเราเนี่ยมันไม่เหมือนทางแปดริ้วทางนครปฐมครับเราจะหอมอยู่ประมาณ3 ปีใครอย่าบอกโอ้ยงั้นหอมตลอดอย่าไปเชื่อเขาหรอกเขตนี้นะ
ค่ะ
มันเขตทรายบอกไปเลยไม่ใช่ว่าอิจฉาใครนะ
<laughs> อ๋อ เป็นดินทราย ค่ะ
พ่อศึกษามาหมดแล้วไง
อืมค่ะ
3 ปีเนี่ยหอมพอหลังจากนั้นไปจะจางลงจางลง พอเราที่ดินทรายไม่เหมือนดินเหนียวครับ
ค่ะ สำหรับใครที่อยากจะมาศึกษาดูงาน
นะ อยากจะมาศึกษาเนี่ยมาได้เลยอ่ะนะ
ก็มาได้ใช่ไหมคะ ค่ะ
มาศึกษาได้เลยอ่ะ
ค่ะ
พันไม้บางอย่างเรามีให้อะไรเงี้ย
ค่ะ เดี๋ยว
เขาก็เอาไปศึกษาไปอะไรดูว่าทำอย่างนี้มันได้ผลนะอย่างนั้นได้ผลนะอย่างนี้เลี้ยงแล้วไม่ได้ผลนะอะไรเนี่ย
ก็มาปรึกษาพ่อได้เนาะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ได้จ้ะ สวัสดีครับ
<laughs>